ผมเคยขาดที่ในครัวครับ
จ้ะ
คราวนี้ผมก็ไปซื้อที่ ร้านหนึ่งพอผมใช้นะพอผมทุบนะผมทุบกระปูนนะทุบกระปูนนะทุบกระปูนนะ
เป็นไงเป็นไง อ่า
ผมทุบกระปูนเลยนะ
อ่าไม่แตก
ทุกวันเนี้ยปูนแตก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 ครับ เดิมทีเนี่ยเข้ามาในแชทบ้างทั้งหมด59
อ่าอ่า อ่าอ่า
โลผมก็หมดแล้วอย่างเช่นในบ้านปางของเรามีหลายเจ้าบอกว่าไม่ซื้อขายนอกจากภูมา
อ่าหูย อืม นี่น้ำตาลอะไรครู
ครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ
น้ำตาลมะพร้าวจากไหนครับ
จากเพชรบุรีครับ
เพชรบุรีแท้
ครับก็ถือว่า
อ่า
ถ้า เราใช้คำว่าแท้เดี๋ยวคนอื่นเขาอาจจะไอ้นั่นได้แต่ว่าเราใช้คำว่ามีดีที่สุดในละแวกนั้นเพราะว่า
อ่า เขา อ่า ในละแวกนั้นเลย
เขาต้องผสมอยู่แล้วครับว่าจะผสมน้ำตาลมากน้อยเพียงใดจะสมยอยจะสมกากอะไรปุ๊บแต่อันเนี้ยที่ผม
อืม อืม อืม
เอามาจำหน่ายบ้างเอามาทำบุญบ้างนะก็ถือว่าผู้ปกครองมีการตอบรับที่ดี
อ่าอ่า ครับ
แล้วก็อย่างเช่นในบ้านปางของเรามีหลายเจ้าบอกว่าไม่ซื้อขายนอกจากภูมาและพ่อเขาเคยซื้อมาปุ๊บขนาดผมเองนะผมขายผมเก็บไว้แต่วันนั้นนะผมเคยขาดที่ในครัวครับ
อืมโอ้ อ่า จ้ะ
คราวนี้ผมก็ไปซื้อที่ ร้านหนึ่งที่มีชื่อเสียงด้วย
อืมไปซื้อที่หรือไปซื้อน้ำตาล
ไปซื้อน้ำตาลครับ
ซื้อน้ำตาล
ครับ
เป็นไงเป็นไง
พอผมใช้นะพอผมทุบนะผมทุบกระปูนนะ
อ่าอ่า
ผมทุบกระปูนเลยนะ
อ่าไม่แตก
ทุกวันเนี้ยปูนแตกครับจริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงนะครับ
อ่าอ่า
ปูนแตกเลยปุ๊บเนี่ยที่ล้างจานผมให้พวกช่างก่อนทุบปากปากปูนแตกเลย
ปูนแตก อืมอืม ที่ล้างจานแตก
ที่ล้างจานปูนนะปูนที่ขึ้นมันแตกน้ำตาลไม่แตก
อ๋อ อ่าอ่าอ่าเนี่ยนะเดี๋ยวอย่างเงี้ยนะปูนแตก
อย่างเงี้ยครับเนี่ยขึ้นมาขนาดเนี้ย
โอ
มันเป็น้ปูนผมทุบป๊อกป๊อกปูนแตกแต่น้ำตาลไม่แตกผมเข็ดเลยอันเนี้ยผมว่า
อ่าอ่า อืม น้ำตาล
น้ำตาลแตกเนี่ยไม่ต้องอาจารย์นี่อาจารย์นี่ตั้งไว้สักพักเนี่ยละลายแล้วครับเนี่ย
อ่า อ๋ออ่าอ่าอ่าอืมอืม
เริ่มละลายแล้ว เริ่มนิ่มแล้วเพราะว่าผมตั้งมาอย่างดีไอ้นั่นเนี่ยผมถือว่า
อืมอืม อย่างนี้อย่างนี้เท่าไหร่
อันเนี้ย
อันนี้กิโลยังไง
มันปึกนะครับบางคนเขาก็ผมปึก50 ครับ50 บาท
อ่า กิโลละ 50 อืม
อ่า
ตอนแรกผมไม่ค่อยกลับเพชรนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำแบบว่าเพจการค้าไงแล้วผมกลับไปทีนึงครับแม่อาจารย์ลิ้นละ
อ่าอ่า ใช่ใช่ ก็คือว่าจะกลับทีนึงก็จะแจ้งก่อนใครสนใจยังไงก็ติดต่อทักมา
ก็จะแจ้งครับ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  ครับตอนเนี้ยที่ในเฟซล่าสุดมันมี17 โลแล้วก็น้ำตาลโตนดนะ5
อ่า
โลแต่เดิมทีนั้นน่ะเดิมทีแล้วเข้ามาในแชทบ้างทั้งหมด 59 โลผมก็หมดแล้ว
5 โล อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าหูยงู59 โลเยอะมากเยอะมาก
59 โลนะครับ
59 โล
อ่าแล้วแบบนี้เขาเรียกโตนดด้วยไง
มะพร้าวครับ
มะพร้าว
แต่ถ้าน้ำตาลโตนดนะอาจารย์ลิ้น
อ่า
ในพี่สาวผมบอกว่าเอาชุดนี้ไปขาย150นี่ผมไม่เอาผมทำบุญด้วยผมก็ขายร้อยแค่20 120แต่ตอนนี้คนก็จองไว้แล้ว
อืม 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 มะพร้าวกับน้ำตาลโตนดกับน้ำตาลมะพร้าวต่างกันยังไง
โอ้แตกต่างกันมากเลยครับ
อ่าอ่า
ถ้าทำน้ำกะทิ
อืม
ว่าน้ำตาลมะพร้าวหอมแล้ว
ถ้าทำลอดช่องน้ำกะทิ
โอ้โหผมว่าน้ำตาลมะพร้าวหอมแล้วนะแต่แพ้น้ำตาลโตนดครับเพราะน้ำตาลโตนดจะหวานหอมมันจะออกแบบว่าขมๆนิดๆแต่อร่อย
ต้องน้ำมะพร้าวอืม อ๋อ อืม อืม
ในตัวของมัน
แล้วก็น้ำตาลโตนดนี่มันเป็นปึกแบบนี้หรือว่าปึกเล็ก
ไม่ครับเป็นปึกแบบนู้นน่ะ เป็นปึกแบบเป็นฝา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 ไป
เป็นฝาอันนั้นคือโตนด
ตะโนดนะครับที่ว่า
อ๋อใครเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากจะลองชิมน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลโตนด
อ่า <laughs> ครับ
ก็สามารถติดต่อได้ที่
ได้ครับ
Facebook
ครับก็สุไลมานนาคสุขหรือมา
ครู อาสุไลมานนาคสุข
รีนาคสุขครับครับ
มาดีนาคสุขก็ได้ภรรยา
แต่มันจะมีบางช่วงครับผมอาจจะแจกบ้างอะไรบ้างเพราะว่าผมถือว่าลดบ้าง
อืม ก็ ถ้าแจกช่วงไหนก็บอกมาแล้วกัน
บอกครับครับเพราะว่าจะทำบุญครับเพราะว่ามัน
<laughs> โอเค
ต้องมีช่วงที่ทำบุญนะครับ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 
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากและอันนี้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
ครับครับ 150ครับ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 เดี๋ยวผมหาว่าจะไปส่งตรงนี้ก่อนครับ
150โอเคโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
Manis.